โอ้โห คอ คออะไร ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
หนึ่งวันพันเหตุการณ์ไม่เกินจริงเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเกลเจ๊เกลของพี่ FC พี่เลี้ยงออนไลน์นะคะทุกคนค่ะ สาวน้อยร้อยกิจกรรมค่ะ
จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
ไป
และวันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันเสาร์นะคะทุกคนพามาดูกิจกรรมของน้องเกลกันนะคะว่าทำอะไรบ้าง ปล่อยตัวในช่วงเช้ากับการวิ่งมาราธอนค่ะ ซึ่งเจ๊เกลของเราก็ไปร่วมในการวิ่งครั้งนี้ด้วยนะคะทุกคน บรรดาพี่ป้านาอาเพื่อนเกลนะคะ ก็ไปด้วยกันค่ะเรียกว่าเพื่อนเกลเยอะจริงๆเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ
ลงแล้วพี่พัดอุ้มลง
และที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือผู้จัดการที่แกร่งที่สุดในปัตตภีณตอนนี้แล้วล่ะค่ะคงจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากผู้หญิงคนนี้เลยป้าเจี๊ยบที่รักของเกลนั่นเองค่ะ
ไหนป้าเปียกจะเป็นลมป้าเปียกจะเป็นลมแล้วขอหน่อยขอบคุณค่ะอย่าดมด้วยเออ ไป ไหนป้าเปียกจะเป็นลมป้าเปียกจะเป็นลมแล้วขอหน่อยขอบคุณค่ะ ไปไปไป เย้
และอย่างที่ทราบนะคะ สาวน้อยร้อยกิจกรรมนะคะ ก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงเช้าก็มีไปวิ่งนะคะ ซึ่งมีทั้งพี่พาและพี่สายไปด้วยค่ะ ในช่วงสายนะ น้องเกลก็มีกิจกรรมขี่ม้าต่อค่ะทุกคนซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับพี่สายฟ้า พี่ไก่กาของเรานั่นเองค่ะ
โอ้โห คออะไร ไม่ไหวแล้ว